สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาอยู่ที่ สำนักงานประปาภูมิภาค สาขาจอหอนะครับ วันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศนะครับ บริเวณ รอบๆ สำนักงานประปานะครับส่วนภูมิภาคจอหอนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ลมค่อนข้างแรงนะครับนะวันนี้ก็นำมอเตอร์ไซค์นะครับมานะครับ สะดวกนะครับ ก็มาจอดไว้นะครับ ข้างกำแพงนะครับ นะครับ อ่านี่ก็มีนะครับเสาธงนะครับธงชาติไทยนะครับปลิวไสวสวยงามสง่านะครับ สัญลักษณ์ ของประเทศไทยเรานะครับ งดงามมากเลยนะครับ พี่น้อง ครับ นี่ก็จะนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่านะครับก็จะเป็น ที่นะครับสถานี ต่างๆนะครับ ก็จะมีนะครับธงชาติไทยนะครับ ก็จุดนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ พระแม่ธรณีนะครับมวยให้ผมนะครับ ก็ บ่งบอกถึงนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นนะครับ ใครมากราบไหว้นะครับ ก็จะมี คาถาแนะนำนะครับ ให้ท่องนะครับนะนะครับเนี่ยตรงประตูทางเข้านะครับ ครับประตูทางเข้านะครับ สำนักงานนะครับ ครับตรงนี้ก็มีนะครับลอตเตอรี่นะครับ ใคร นะครับอยากซื้อลอตเตอรี่ก็มีนะครับจำหน่ายบริเวณด้านหน้านะครับ เนี่ยครับจุดจอดผู้พิการก็มีนะครับ ครับก็ทันสมัยนะครับ ก็จะมี ที่กดนะครับขอความช่วยเหลือนะครับนะอันนี้ก็เป็นป้ายแนะนำนะครับ นะเป็นป้ายแนะนำเส้นทางนะครับให้รถ ยนต์ที่มาจอดให้ตรงไปนะครับ รถที่ออกให้อ้อมไปด้านหลังนะครับ นี่ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับ เอาไว้เซลฟี่เอาไว้ถ่ายรูปนะครับสำหรับ ท่านที่มา ใช้บริการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นของวินแชร์นะครับนะ นะครับผู้พิการนะครับก็สามารถ ขึ้นไปได้นะครับ ก็มีทางขึ้นมีราวกันตกอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยผมก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ก็มานั่งรอด้านนอกนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เข้าไปเอาก็ต้องขอเซลฟี่หน่อยนิดนึงนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้